เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเห็นรอยนิ้วมือนะครับอ่าเสร็จแล้ว ฉีดน้ำยาไม่ต้องเยอะครับหนึ่งที นะครับ ถูให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วกลับผ้ามาด้านที่ไม่โดนน้ำยาเช็ดอีกรอบหนึ่ง ต้องออกแรงถูนิดนึงแล้วให้น้ำยากินเข้าไปในผิว เรียบร้อยครับผม ถ้าต้องการทำความสะอาดบริเวณคีย์ของเปียโนควรใช้ผ้าเปียกหมาดๆนะครับผ้าที่สะอาดแล้วจุ่มน้ำบิดน้ำให้แห้งหมาดๆนะครับแล้วก็ทำการเช็ด หรือ ให้ฝ่ามือนิ้วกดลงไป แล้วตามด้วยผ้าเปียกแห้งเช็ดอีกรอบหนึ่ง นะครับ บริเวณคีย์ไม่ต้องการความลื่นความมันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้น้ำยาเช็ดเปียโนเช็ดแต่บริเวณลำตัวของเปียโนเราต้องการความดำความสด ความเงานะครับเราจะใช้น้ำยานะครับขอบคุณครับ